ข้อความจากคนที่รักคุณว้าวเปิดมาใบแรกก็แบบว่า จี เอ็ม Page เลยจ้า ข้อความนี้นะจ๊ะ จากพลังงานความเป็นแม่เนาะ The Master The Empress ข้อความพลังงาน Divine Feminine พลังงาน พลังงานหญิง พลังงานนี้ข้อความจากคนที่รักคุณ <coughs> ข้อความจากคนที่รักคุณ มาดูกันว่าใครที่ได้รับข้อความนี้ ใครที่ได้รับพลังงานนี้ อาจารย์พอลลี่ <coughs> อาจารย์อ่านไพ่ อาจารย์สอนจิตวิญญาณ ไกด์ไลน์ ให้คำแนะนำชี้แนะเรื่องของพลังงานและจิตวิญญาณ สามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องเลย ใครสนใจ ทักมาสอบถามส่วนตัวได้เลย ช่องทาง TikTok แล้วก็แอดไลน์ ใครมีไลน์ก็แอดไลน์มาได้เลย <coughs> ข้อความนี้นะครับ ข้อความใครเอ่ย ข้อความใครเอ่ย อ่ะ The Master ต้องการสื่อสารกับใครจ๊ะ แม่ต้องการคุยกับใครคะ แม่ต้องการคุยกับลูกไหมคะ <laughs> แม่ต้องการคุยกับลูกไหมเอ่ย หรือว่าต้องการคุยกับสามี <laughs> Daddy อ่ะ The Empress ต้องการคุยกับใคร อืม พลังงานหลักนะคะ พลังงานหลัก อืม ว้าว The World พลังงานหลักค่ะ ไพ่ The World ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความ abundant พลังงานแห่งการ awakening เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นพลังงานที่มี comfort zone มี safe zone ในตัวเองมากๆ ช่วงนี้จะไม่ค่อยให้ใครได้เข้าใกล้ตัวเองเท่าไหร่ เป็นพลังงานของคนที่มีขอบเขต มี boundary มากๆ <coughs> พลังงานหลัก พลังงานหลัก พลังงานนี้ อ่ะ พลังงานนี้เนาะ ที่จะได้รับสารนี้ ว้าว Page of Swords แล้วก็ Emperor อ่ะ พลังงานหลัก Emperor อ่ะ นั่งอยู่ในแบบว่าที่ของตัวเองเนาะ พลังงานแห่งความเป็นเจ้าของบางอย่าง นะ ความเป็นเจ้าของบางอย่าง เจ้าของความ abundance เจ้าของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เจ้าของ อ่า พลังงานธรรมชาติ Emperor แล้วก็ Page of Swords บางคนเนี่ยมีทั้ง เอ่อ พลังงานพ่อและแม่ อ่ะ ที่ต้องการสื่อสารกับคุณ บางคนก็เป็น เอ่อ ภรรยาสามี เขาต้องการสื่อสารอะไร อ่ะ พลังงานนี้เขาต้องการสื่อสารอะไร มีบางพลังงานแอบส่องแอบมองเราอยู่ ผ่านสื่อสาธารณะผ่านโลกออนไลน์ เขาต้องการสื่อสารอะไร เขาต้องการสื่อสารอะไรพลังงานนี้ มีธาตุดินเนาะ แล้วก็มีธาตุลมพลังงานหลักๆ แล้วก็ เอ่อ โดดเด่นไปที่ราศีเมษ <coughs> ไพ่ เอ่อ Page of Wands เขาต้องการสื่อสารอะไร เขารู้ว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานที่ เหมือนแบบผ่าน โอ้ ผ่านสมรภูมิอะไรมาเยอะมาก ในการแบบต่อสู้เพื่อจุดยืนบางอย่าง อ่า เช่น เห็นไหม The World เนี่ย ต่อสู้เพื่อจุดยืน boundary ขอบเขต ความเป็นส่วนตัวของตัวเองบางอย่าง ซึ่งพลังงานนี้เป็นพลังงานที่ค่อนข้างรักความเป็นส่วนตัวมากๆนะ เป็นคนที่ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครแน่นอน ไพ่ The World ชัดเจน แล้วก็มากับ Emperor เนี่ย เป็นพลังงานที่ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใคร เป็นพลังงานที่ชอบอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อ่า เป็นคนที่มีความรักสงบ อ่า รักสงบดังนั้น อ่า ถ้าเกิดมีใครก็ตามเข้ามารบกวน พลังงานนี้สื่อมาว่า ให้ลุกขึ้นมาโปรเทคและปกป้องตัวเองค่ะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าเราปล่อยปละละเลย มันคือการบอกเขาหรือส่งเสริมให้เขาสามารถทำพฤติกรรมแบบนั้นกับเราได้ ไพ่เก้าไม้ พลังงานแม่และพ่อสื่อมาบอกว่าให้รู้จักโปรเทคและปกป้องตัวเอง หากมีใครก็ตามที่เข้ามาล่วงล้ำในพื้นที่ของเรา หรือเขาเรียกว่ามาก่อวอร์ด มาสร้างความไม่สงบในสนามพลังงาน ในสื่อ หรือแม้กระทั่งในชีวิตส่วนตัวของเราก็ตาม ข้อความนี้อ่ะสื่อสารอะไร ไพ่เพนตาเคิลสี่เหรียญรู้จักเขาเรียกว่าปกป้องสิทธิส่วนตัวส่วนตน หรือบางอย่างที่เป็นประโยชน์ส่วนบุคคล เป็นประโยชน์ส่วนตนของตัวเองสี่เหรียญเช่นทรัพย์สินบางอย่าง เออ อะไรบางอย่างที่มันเป็นของเราอย่างถูกต้องอ่ะ อ่า ข้อความนี้ต้องการสื่อสารอะไร <coughs> โอ้ ไพ่หกเหรียญรู้จัก เอ่อ ให้ตัวเองบ้าง เพราะไพ่หกเหรียญมันเป็นลักษณะของคนที่มีแต่การให้ผู้อื่น มีแต่การ give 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 ผู้อื่น แล้วบางครั้งคนอื่นเขาก็ อ่า มา take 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 จากเรา ดังนั้นพลังงานนี้ อ่า ด้วยความที่เป็นพลังงานที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก ไม่ได้คิดว่าตัวเองนั้น อ่า ขาดแคลนหรือต้องหวงแหนอะไร ดังนั้นจะมีความที่รู้สึกแต่อยากจะให้ผู้อื่น ไพ่หกเหรียญ พลังงานนี้บอกว่าให้รู้จักให้ตัวเองบ้าง ให้รู้จักมาดูแลตัวเองบ้าง ให้รู้จักเอาสิ่งที่ให้คนอื่นมาให้ตัวเองบ้าง ไพ่หกเหรียญมันคือการให้ไง เออ ดังนั้นเราให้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  จนบางครั้งเขาอาจจะเคยชินว่า อ๋อ เราให้ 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 อ่า จริงๆอ่ะ เราต้องรู้จักสอนให้คนอื่นเขารู้จักให้เหมือนกัน อ่า ไม่ใช่ว่าเราส่งเสริมแต่ให้เขาอะไรเงี้ย เออ เราต้องรู้จักสอนว่าเราเองถ้าเรารับจากใครเราต้องรู้จักให้เขาเช่นกัน อ่า พลังงานนี้ไพ่หกเหรียญ การให้การรับบางอย่าง ไพ่ King of Cup พลังงาน <coughs> ธาตุน้ำ ต้องการสื่อสารอะไร ไพ่แปดไม้ อ่ะ การสื่อสารจริง อ่ะ แปดไม้คือการสื่อสาร อ่า เป็นพลังงานการสื่อสารจริงๆ พลังงานสื่อสารจากพลังงานธรรมชาติ พลังงานค่อนข้างใส ค่อนข้างคลีนเนาะ พลังงานนี้ อืม การสื่อสาร ข่าวสารบางอย่าง ข่าวดีบางอย่างที่รอคอย อืม ว้าว <coughs> อันนี้เรียกว่าไพ่อะไรเนาะ ความรักไหม เออ ไพ่ความรัก สวอต ไพ่ห้า เออ ไพ่เจ็ดดาบ อ่า ไพ่เจ็ดดาบ นี่ไง ที่เราบอกไง ว่า เอ่อ ข้อความนี้ส่งมาบอกว่าให้ โปรเทค ปกป้องเรื่องของข้อมูลส่วนตัวของตัวเอง เพราะว่าเจ็ดดาบแปลว่าบางคนเนี่ยเขาพยายามที่จะขโมยข้อมูลเราบางอย่าง นึกออกไหม อ่า พยายามขโมยข้อมูลบางอย่างลับๆล่อๆ ไม่น่าไว้วางใจ แล้วก็เจ็ดดาบแปลว่าระมัดระวังคนที่ไม่ใช่มิตร อ่า ไม่ได้เป็นมิตร เขาไม่ได้เป็นมิตร อ่า เจ็ดดาบพวกนี้ไม่ได้เป็นมิตรเท่าไหร่ พลังงานเจ็ดดาบไม่ ไม่ได้เป็นมิตรนะ อ่า พลังงานนี้ กลุ่ม กลุ่มที่ก่อวอร์ดลับๆ ใช้คำว่าก่อวอร์ดลับๆ บางทีเราก็ไม่รู้หรอก เพราะว่าเขาทำลับๆไง นึกออกไหม อ่า ข้อความพลังงานนี้ <coughs> การสอดส่อง อ่า มีพลังงานการสอดส่องบางอย่าง แต่ อ่า เราไม่มีอะไรต้องกลัว เพราะเรายืนอยู่ในจุดที่ถูกต้อง อ่า อยู่ในจุดที่ถูกต้อง ข้อความจากบางคนจากคนที่เรารัก จากคนที่รักเรา มีข้อความจากคนที่รักเราด้วย ไพ่ Tower แล้วก็ Eight of Cup ไพ่สวยสวย ไพ่สวยมาก ไพ่สวยมากอะ สวยจนแบบว่า ไพ่ <coughs> สิบไม้ ข้อความบางอย่าง เขาเรียกว่าบางอย่างที่ไม่ใช่เรื่องของเรา ไม่ใช่หน้าที่เรา ไม่ต้องแบก วาง จงวาง อะไรก็ตามที่มันไม่ใช่เกี่ยวข้องกับเราโดยตรงเลย ไม่ใช่หน้าที่เราใดๆเลย อ่า ไม่ต้องเป็นฮีโร่ ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ไปแบก ไปช่วยเขา แล้วก็หันกลับมาใส่ใจตัวเองเนาะ ไพ่หนึ่งถ้วยคือการแบบว่าเลี้ยงดูตัวเองอ่ะ อ่า ให้ความสุขตัวเองเป็นหลัก ต่อจากนี้ทำอะไรก็ตามให้เลือกความสุขของตัวเองก่อนเสมอ ให้เลือกความสุขของตัวเองก่อนเสมอ เลือกความสุขตัวเองเท่านั้นค่ะ เลือกความสุขตัวเองเท่านั้น เห็นไหม Eight of Pentacles ไพ่หนึ่งเหรียญแล้วก็ความสุขจะนำมาซึ่งความโชคดี ทำอะไรก็ตามให้ให้เป็นความสุขให้มีความสุข และพลังงานนี้คุณเกิดมาเพื่อเป็นความสุข อืม ไพ่เอก Eight of Pentacles แปลว่าเกิดมาเพื่อเป็นของขวัญแห่งความสุข พลังงานนี้นะ อ่า และหนึ่งถ้วย ความสุข Hierophant แล้วก็พลังงานจากคุรุ